พอมาถึงก็เจอหน้าจอ iPhone ทุยไม่ใช่นะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะฮะรายการ STEVEPOPLIKE นะครับผมอยู่กับโอม STEVEPOPLIKE นะฮะเรียบร้อยครับ โดนจับเรียบร้อยครับ <laughs> ไอเรียบร้อยนี่ไม่ใช่อะไรโดนจับเรียบร้อยครับ โดนจับข้อหาอะไรครับคุณตำรวจทุยไม่ใช่นะฮะ มันเหมือนกับว่า โดนจับขังอ่ะ ไม่ใช่โดนจับเข้าคุกมันก็ แล้วมันต่างกันตรงไหนวะ ช่างแม่งครับ วันนี้เราอยู่ใน เกม Far Cry 3 นะฮะ เพิ่งลง Windows มาใหม่มองได้ด้วย โอเคให้มันมองเองดีกว่า นะฮะก็ ไอ้วานนี่ก็บ่นเลยไม่รู้ นะครับ ก็เกม Far Cry 3 เพิ่งลง Windows มาใหม่เลยไอ้พวก Sleeping Dog อะไรกัน Dead Island เฮ้ยแมลงสาบเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แล้วไอ้ Dead Island แล้วก็ Dead อะไรไอ้ไม่ใช่ตุ้ย ใครอะไรวะ ช่างแม่งขนาดครับ เกม2เกมที่เคย cast มานะฮะ เอาง่ายเกมไหนที่เคย cast มาเนี่ย จะไม่ cast ละ ไอ้ที่ cast แบบจะไม่จบอย่างเงี้ยไม่ cast แล้วไม่ cast ต่อแล้วจะมาเริ่มต้นใหม่ใน part นี้ครับกับเกมนี้ครับเกม Far Cry หวังเกมนี้ไว้สูงมาก มึงทำทรงผมพี่มากทำไมอ่ะ เข้าใจไหม ฮะ มาแบบเดิมกับพี่มากพระโขนงครับ มันน่าจะไปเล่นกับพี่มาริโอนะ มาริโอมาเลอร์มาริโอมาเห็ด
We're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
ขอแนะนำตัวนะครับนี่ชื่อวาดฮะไอส่วนไอนู่นนะไอที่มันบนๆอยู่ชื่อหอยนางรมนะฮะหอย นางรมมาดมทุย ช่างแม่งครับ มาเปิดรายการถึงกูก็พูดเลยเปื่อยไอ้เหี้ยมันสาบเต็มเลย คงเคยซักสะอาดเคยทำเหี้ยของทำความสะอาดบ้างไหมเนี่ยฮะไอ้ยามเย็นแม่ ไอคนนี้ครับรู้สึกว่าจะเป็นพี่ชายแล้วฮะเป็นแบบ พวกที่เคยเกณฑ์ทหารมาก่อนนะฮะพวกที่เคยเป็นทหารมาก่อน เลยสามารถรู้วิธีการ ปลดล็อก จากการมัดเชือกข้อมือได้นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะมาช่วยเรานะฮะ เจ็บเจ็บเจ็บ
I don't think so.
โอเค รู้สึกว่ามันจะให้เราไป เรียก ไม่ใช่เรียกเพราะว่ามันหลอกล่อให้มันมาทางนี้ครับประมาณนี้นะฮะ
Hey, over here!
นะกูว่าเรียกเป็นไง
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
เฮ้ย หัวโขกไม้ไผ่ตาย ประวัติศาสตร์โลกเลยนะมึง ไม่มีใครเคยตายเพราะไม้ไผ่นะฮะ นอกจากแพนด้าฮะแพนด้าอยู่ดีกินไม้ไผ่อยู่ดีแล้วไม้ไผ่แม่งทิ่มเหงือกตายนะฮะ มึงก็รีบๆเปิดรีบๆไปที่เถอะ มองหน้ากูตีเดี๋ยวกูตีศอกให้ วิเชียศพ นะได้เวลาเล่นแล้วครับสเปซดากระโดดตามหลักวิถี รู้สึกว่ามันจะให้เราหลบหนีนะท่านผู้ชมครับดูนะทำเสียง เบาๆนะฮะเบาๆนะฮะ เฮียมันเดินไวจังวะเราก่อนดิ เฮ้ยแม่ง ท่านผู้ชมครับ ข้างหน้ามี พลังงานนั่งเล่นปอกเด้งอยู่นะฮะ
We'll get more money for him than any of the others.
หยุด ไป เฮียเจอเอ้า ไม่รอดกำ ตาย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  มันเห็นเรานะฮะ ก็เหมือนกับว่า ต้องไปโดยไม่มีใครจับได้นะฮะเพราะถ้าเกิดจับได้จะโดนกลับไปขังใหม่นะ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ลองซับเซิร์ฟครับต่อไปนี้เอาจริงครับอย่ามาด่าว่ากากนะฮะ ไปต่อไปหมูเฮา แล้วกองนี้มันขังใครวะ กองนี้ขังคนแล้วอีกกองหนึ่งขังใคร เฮ้ยนั่งลืมนั่งลืมจอ กดตัว C กดตัว C นั่งเหรอนั่งยืน มันก็รอกูก่อนอิสลัดผักไข่ดองเอ้ย รีบเดินไปไหนวะ วิ่งเข้าแม่งเลยไอ้สัสแม่งโดนจับอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ตามึงจะดีไปไหนมึงกินวิต้าเหรอฮะ ฮะ เดี๋ยวมากินตาทีนทำให้สมองมึงดีขนาดนี้ กูหนีมาตั้งนานไม่คิดจะโดนจับเสือกมาโดนจับตอนนี้ เฮ้ยกูจะรอดไหมเนี่ยตรงเนี้ย โอเคครับต่อไปนี้จะเป็นการเอาจริงนะฮะ เมื่อกี้เล่นๆไปหน่อยถ้าเกิดผมเงียบๆไปนะก็ไม่ต้องคิดว่าไมค์ผมมันตกหรือว่าอะไรนะฮะ ก็ต้องใช้สมาธิอย่างหนักเลยนะฮะ เขาบอกให้เบาๆนะฮะเบาๆ เบาๆบอก92เด้งตำรวจมา ไม่หนีด้วย
We'll get more money for him than any of the others.
เชดหมูดำ เยสทีนี้รอด ทีเมื่อกี้ก็ไม่รอด ที่กูวิ่งผ่านนี่รอดโอ้โหไอสลัดผักเอ้ย ด่ามึงสายด้วย
Dogs.
รู้สึกว่าตรงนั้นจะมีหมาฮะเห็นมันพูดอยู่ โอ้หมาเห่าด้วย ห้องห้องแห่แห่แห่ห้องอยู่เนี่ย หยุด
Stay quiet.
โอเคเงียบเงียบ ผู้ชมเขามันบอกให้เราเงียบเงียบไปไปไป ขึ้นมาได้
If you're going to give me that kind of food, expect what comes back.
เหนื่อยใจจริงอุตส่าห์เอามาได้เฮ้ย iPad
Grab our stuff and the map.
กับอะไร วะไฟแช็ก
Pick up that motel.
อ้าวโดให้กูโดด้วยเยี่ยม ไฟแช็กเสร็จไปหนึ่ง iPad กล้องโทรศัพท์ แผนที่เยี่ยมขโมย เยี่ยมนึกจะเป็นพระเอกโอ้โหเป็นขโมยซะอีกกรรม หลบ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 ตรงนั้นมีทุย มียามยืนหลับอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ แต่เราไม่กล้าเสี่ยงเข้าไป
We need to get him out of our way.
ให้ คุณปาเห็นไปตรงนู้นเหรอ
Throw a rock over there.
กูว่าปาเลยสิครับกดตัวทีใช่ป่ะ ตัวทีเอ้ย เหวี่ยงไกล
Hi.
โอเคเยี่ยม ปาหินโดนหัวแม่ง เดินไปดิ
Let's move.
เปิดโอเค ขึ้นก่อนเลยแล้วกันข้อหามึงชักช้า เฮ้ยเหนื่อยใจจริงเอาไอ้เหี้ย เรียบร้อย เฉาะออกมา
Oh God, I can't do this, Grant.
สติแตกครับตอนนี้เราอ่ะ
Look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without
เราว่า สติแตก ครับเพิ่งเคยเห็น พี่ฆ่าคนตายนะฮะ
Okay?
เพิ่งเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาประมาณนี้นะฮะ ไม่แทงกันตายอย่างเงี้ย ไป กูเดินมาเลยก็จบอย่าเราจะไม่เสี่ยง รอกูด้วย เอฟเฟกต์ไอ้เหี้ยมันจะเดินไปไหน โอเค เชฟตอนนี้มันดูหนังกันอยู่3คนหนัง AV ฮะ เตรียมตัวสาวกันได้เลยฮะสาวสาวยาวๆฮะ ให้กูไปไหนวะเนี่ย หลบในต้นไม้ พุ่มไม้มันจะเป็นการหลบหลีกเลี่ยงสายตาศัตรู ด้วยนะ
We have to get past him. Throw a rock there.
อะไรกันไปหินนี้เหรอ หลบหัวไป หลบหัวเอ้า เรียบร้อยเรียบร้อยไปไปไปก็
All right.
เดี๋ยวดิโอ้โหเดี๋ยวมันเห็นมา ผมจะพูดแต่คำ เราก็ไปเรื่อยๆครับเราไอ้เคียหนูไม่เต็มเลย โอ้โหไม่สกปรกได้โลที่ไหนวะเนี่ยมันจะไม่มาอีกเลย เกาะไหนวะ เกาะเสม็ดปะเสม็ดเสร็จตกลาย กูไปกูเลยเสร็จวาดแม่งเบย หลบกันหลบกันนะ ก้มหน้าก้มหน้าก้มตา ก้มหน้าก้มตาเป็นดาราไปก่อนนะฮะตอนนี้ ก้มหน้าก้มตาไปก่อน บอกให้ชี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 ้ บอกให้เบาๆเดี๋ยวไปไปไป ใครเป็นผิวปาก
Where are we? Never should have made that jump alone.
ดูจากแมปแล้วน่าจะเดินทั่วโลกแล้วกูว่า แล้ว แล้วไปไหนต่อดี ไปไหนดีวะแม่งเดินเอ้ย ไอ้เชี่ยวะ ไอ้สัตว์มึงยิงที่พึ่งสุดท้ายกูตายได้ไงวะ ฮะ ไอ้สัตว์วะไอ้เชี่ยเอ้ยกดค้างอ่ะค้าง ห้ามเลือดห้ามเลือด ห้ามเลือดมันจะบีบคอมันตายไหมเนี่ย ไม่เอานะ ไอ้เหี้ยวัดไอ้สัตว์วัด อย่าให้กูเจอนะ อะไรวะมองหน้าส้นตีน ลัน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  มันให้กูเวลากู30 วิหนีไป เฮียอะไรมันจะไม่ถึง1 วิแม่เย็ดวิ่งไล่ตามมาเลย ลูกกระสุนวิ่งตามมาโฟบ กูว่าเอ้ย ได้เวลาวิ่งครับ บุกป่าทะลวงไส้ ไหยาแดง เอ้ย มือ ภาพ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 เอา ทีม ลุกลุกลุกตื่นตื่นรีบตื่นเลยตื่นให้ไว ไม่ตื่นนี่มึงตายไอ้เชี่ยเดินไปดิ เอาไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยตกใจนึกไม่เดิน เดินออกไปแล้ววิ่ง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  รู้สึกว่าข้างหน้าจะเป็น สู่ความโอ้งว้าง เรามาที่ตายเกือบตายอุ้ย ตายแน่เลย แบบนี้ บอกใครไว้ให้หรอ เฮ้ยส่งตัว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 เฮียอะไรวะ อยู่ไหนวะเนี่ย เอา เอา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 หนึ่งกูมึนอยู่ คิวคิว ดึงนิ้วดึงนิ้วก่อน ทางไหนวะ หนึ่งมันอยู่นี่อ๋อนี่มีลากใส่ มีลากใส่กูก็ขึ้นใส่เบย เสร็จกูละ เฮียมันขึ้นลากพอดี โอ้โหไม่เอา <laughs> เมื่อกี้ตัวอะไรบินได้ <laughs> กวางน้องกวางจ๋าพี่เดินสะดวกเถอะ นั่งนั่งนั่งดิ้นให้กูทัน ถ้าเกิดไม่ทันนี่หัวไม่โขกน้องพก เรียบร้อย เฮ้ยมึงเตรียมกันมาขนาดนี้เลยวะสเปซบาสเปซบาสเปซบา แทงหน้า เอ้ย I'm sorry เอาไอ้เหี้ยมันทำมึงจะไปขอโทษนะทำมะเขือปอกแปะกระท้อนหน้าแว่นพายเรืออองแองทำเหี้ยอะไร ไปไปไป เฮ้ยสะพานสะพาน โอ้โหไม่สะพาน มันจะคว่ำก่อนแล้วไม่ห้องไม่รอด โอ้ยจะบ้าตายลงไปทีน้ำเชื่อมไม่ลงไปตายแน่เลยกูว่าเฮ้ยอย่ายิงไอ้สัส โอ้ยโคม เกิดเป็นกุ๊กครานเรียบร้อยครับ อาจจะเป็นธรรมดานะฮะ ของหนังเรื่องหนึ่งนะฮะ ยกตัวอย่างอย่างแรงเงานะฮะ เวลานางเอกเขาจมน้ำจะต้องมีพระเอกเข้ามา มาช่วยพยุงขึ้นจากน้ำนะฮะ มันเกี่ยวแรงเงาเนี่ย นี่เพราะว่าพระเอกเรามานะฮะ Far Cry 3 The Movie ตอน คู่เกย์ปะทะเกมี่นะฮะทุยให้เสียงภาษาไทยโดย พันธุกรรม นะฮะ ก็เกิดเสียงเบาไปก็ขอโทษนะครับพอดีว่าไมค์มันเริ่มไปฮะเดี๋ยวจะไปซื้อไมค์ใหม่
Speaks through the warrior.
แต่ว่าเสียงเกมมันดังไปก็ขอ กลับประทานโทษนะยังไม่ชินกับ Windows นี้นะฮะยังไม่ชินกับเกมนี้ด้วยนะฮะ
You will find the answer.
ตื่นขึ้นมา แค่ขีดตาล้างหน้าแปรงฟัน
Where am I?
เริ่มจะตื่นที่วะ ตื่นขึ้นมา ตกใจ
You are
ลุงทำไมมึงแบบ
not all of you, the armor and
ลุงแม่งหน้าแม่งจี๋อย่างเงี้ย
allow for the town.
ห้อยจตุคามด้วย ไว้เข่าซะเยอะเลยไว้กระจุกเดียวเลยนะ
It is brave to swim a storm, but to some
เหมือนขนนะครับขนอะไรก็คิดเอาเอง
reach the pirates, is salad.
เฮ้ยจะหยิบมีด เฮ้ย นายคิดถูกแล้วที่นายจะฆ่าฉัน
You have the right.
คิดจะฆ่าฉันแต่ก็อย่าลืม
But you know,
ว่าฉันก็ฆ่านายได้เหมือนกัน
I will also take yours.
เฉียคำคมว่ามีด <laughs> ยืมมีดนี่คือคำคม
I am Dennis.
ฉันชื่อเจสัน
Mangao,
ให้มีดกับกล่องมาเล่มหนึ่งนะฮะ
Lava Lava,
กับรอยสักเกรียนๆนะฮะ
the Heron, the shark, and the spider.
มึงไว้มืออย่างนี้
I know who you are, Jason.
มือมึงไม่เผาเทียนตายเลยวะ
You are a warrior. And the Tatau will allow for you to reveal your true self.
ลุงช่วยผมด้วย ลุงชีวิตผมมันกำพร้า ลุงพาผมออกไป
My older brother killed.
ออกรายการวงเวียนชีวิตที
And four other friends.
ผมตกทางตกตุ้ยผมลงกับเพื่อน
Come with me.
ผมไม่มีที่ไปแล้ว ช่างแม่ง
Going to free.
ลุงไม่ชี้หน้าเดี๋ยวก่อนไอ้จตุคามระวังเถอะ นะฮะได้เวลาเล่นแล้วมั้งกูว่า แม่งแต่ละคน สีสัน
I found you
แสงสีเสียงครบครับ
along the beach. Welcome to Amanaki Village.
อะไรวะ
It is something, isn't it, huh?
เดินไปเรื่อยๆแล้วช่างมัน
Selamat Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaas camp alive.
เย่ ไม่เป็นไรคนดัง
Not escape. It's a sign that battle has turned.
เมื่อกี้เหมือนกับว่า พูดบอกว่า นี่คือเจสันบอลลี่ที่หลุดออกมาจากถิ่นหรือฐานนี่แหละถิ่นฐานของวัสแล้วก็เฮ้กันนะฮะ
Calls to the strongest. They called to me.
ประมาณนี้นะฮะ
The island dwellers, the Rakyat,
ถ้าเกิดพูดผิดไงก็ขอกราบประทานโทษนะครับ
accepted. And I became a member of...
<sighs> เหนื่อยเหนื่อยจริงเฮ้ยลุงเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาแต่งตัวเป็นแฟชั่นอย่างเงี้ยเหรอบิกินี่สีส้มเนี่ย นะตัวดำๆเนี่ย
They are something, aren't they?
Beautiful ด้วยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
I could have anyone I choose. By my will, settle one with you.
ลุงไม่ทำหน้าที่ไปไหนเอ้าลุงให้เงินเย้ เป็นปึ้งด้วย
Cash for weapons.
นับที่ได้หลายหลายร้อยดอลลาร์
You want to save your brother, right?
I've never shot anyone before.
What did they say in America? There's the first time.
บทอะไรวะ
Everything.
รับเงินไปเย้รวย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 แน่นอนครับ รวยแน่นอนเอ้ยอะไร อะไรมึงเนี่ย เงินมาเป็นปึ้งปึ้งได้แค่60 บาทโอ้โห เมื่อกี้มันเดินเข้าประตูไม่ได้ตัวกูใหญ่เกินหรือยังไงหรือว่าประตูมันเล็กเกิน ซื้อได้ปืนเดียวด้วย1911 1911 แล้วก็ back back
Keep those radio towers online.
ซื้อปืนเสร็จแล้ว
If you don't, I can't get no
Follow me, my friend.
เฮ้ยลุง
stock in from
ต้องไปหาลุงเหรอ
villagers. And trust me, they got some
Hey,
เดี๋ยวดูมันเล่นกัน
power comes from the jungle.
แต่ละคน
The island.
หมู่บ้านนี้มันจะ เจริญได้ไงวะเนี่ยฮะ
You must learn the terrain. Know where to stand at all times.
อะไรเนี่ยมีเสาไฟฟ้า ใช้ปะ
Vaas uses the towers to map the island and to locate his men.
วิ่งนำแม่งเบย
Scramblers don't access.
ยัง
Our people have no use for devices such as these.
ไม่วิ่งยังไม่วิ่ง เฮ้ยกระโดดเล่นกระโดดเล่น
But
เฮ้ย
you will learn valuable information from them.
ลาลา ลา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 
The scramblers are at the top.
ลาลา ลาลาติดเที่ยว วะ
Each tower covers a limited area.
ปีนมากติดต้นไม้
Climb them, you will evade the attack.
ลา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 เฮ้ยให้กูไปไหน ลืมดูโทษฮะโทษครับ เสียถือปืนแล้ว ขอเล่นเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปไปไป วิ่งยาวๆจำตอกจำตอกให้กูไปไหนวะเนี่ยกูยังไม่รู้เลย
That must be the radio tower.
สวัสดีฉันชื่อเจสันวอฮี รู้จักไปรุ่นกูรุ่นเหมือนก็ต่อให้10 ลุม 1วิ่งขึ้นไปตรงนี้นะฮะ เสียงเคี้ยววะ แต่แถวเนี้ย ตรงไหนวะ โอ้ไอสัตว์กูเจอแล้ว งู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 นี่ไงงูไอสัตว์ไม่แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก ฟันซ้ำ กลัวมึงไม่ตายแน่ก็เลยซ้ำให้ โดโดโด โด โด เดี๋ยวได้ตังค์ตั้ง50 บาท เลยไหวลุงนั่นอีกตอนนี้ ทางไหนวะ อ๋อทางนี้ อ๋อค้างแหลก เราจะขึ้นผมเคยเล่นมาก่อนนะฮะเกมเนี้ยแต่ว่าเล่นนานแล้วแหละ ตอนนั้นยังไม่ได้ cast เกมนี้เพราะคนอื่นเขา cast กันเยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมไป cast เดี๋ยวมันจะแบบน่าเบื่อเอาผมเลยรอให้เขาเลิก cast กันก่อนผมถึงจะมา cast แล้วตอนนี้มันก็เริ่มเลิกกันหมดแล้วนะฮะไม่มี channel ไหน cast กันแล้วเพราะว่าไม่ cast กันจบหมดแล้วนะฮะ ไป ขึ้นบันได หากล่องนี่โด กระเทาะเปลือก บิดชิมครีมจุ่มนม โอโอริโอ โอริโอเท่านั้น ตรงนี้คือจะเป็นศาลเจ้าแม่ฮะ ตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นโบสถ์แม่พระฮะ ตรงนี้ก็เหมือนจะ ศาลาพักใจนะฮะ ศาลาพักใจร้องไงวะ ฟ้าร้อนแดดร้อนฝนตกเธอก็มา หายเหนื่อยเมื่อยล้าฝนสาเธอก็ไป ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ศาลาพักใจ ไปศาลาพักใจกัน ให้ใครยืนอยู่ข้างหน้าเตะหัวลุง เรียบร้อย
Nice ride, huh?
ลุงอยู่ไหนลุงลุงเอาลุง
It's done.
ลุงช่วยกันด้วยกูหน้ามืด
Show me a map.
กด M แป๊บนึงนะ ครับ
You see, everything you need to know has been
นะฮะก็กลับมาแล้วนะครับเรียบร้อยครับ เกมค้าง ช่างแม่งช่างแม่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม รู้สึกว่าเราจะมีภารกิจนะฮะ แต่เดี๋ยวค่อยทำนะฮะ พอดีว่ามีธุระเร่งด่วนมากนะฮะตอนนี้ก็ ไม่ว่างจะมานั่ง cast ต่อนะฮะ ขนาดไม่ว่างนะเนี่ย <laughs> กูเดินเล่นเลย ก็ใจมันอยากอยู่กับเกมอ่ะ ต้องเข้าใจดิคนมันรักเกมอ่ะคนมันเป็นเกมเมอร์ ต้องเข้าใจต้องเข้าใจบ้างดิต้องเข้าใจบ้างดิ ต้องเข้าใจ ก็ อะไรดี ฟัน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  ฟันไม่เข้าฟันไม่เข้า เยี่ยม เฮ้ยขอแต่งรถก่อนแต่งรถแต่งรถ คือไม่ได้ช่างแม่ง ก็ สำหรับ part นี้นะฮะขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกัน part หน้าดีกว่านะครับ See you again next day เจอกัน part หน้าครับ